คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกมของ Roblox นะครับผมใน map ของ All Star Tower Defense ในวิดีโอนี้นะครับผมเป็นวิดีโอที่เนื้อหาของวิดีโอนี้นะครับผมจะเกี่ยวกับ Orb นะครับผมโดย Orb จะมีทั้งหมดตอนนี้นะปัจจุบันที่ผมทำคลิปนะครับมีอยู่สองตัวนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายว่า Orb ตัวไหนใส่กับอะไรดี แล้วใช้ยังไงใส่ตัวไหนคุ้มสุดอะไรเงี้ยบาบาบาเนื้อหามันก็จะทึกๆเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้กดไลค์นะผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีนะครับขอบคุณมากนะครับขอไลค์เยอะๆเลยกระทืบแบบตูมตูมตามตูมตามสำหรับ Orb นะครับผม Orb เนี่ยจะตอนนี้นะปัจจุบันมีทั้งหมดอยู่สองตัวนะครับตัว fire rage orb นะครับผมกับ cost orb นะครับตัวแรกนะครับได้จาก Trial สามนะครับผม Trial สามในโหมดของ Extreme นะครับส่วนตัวที่สองคือไอไฟเนี่ยลูกไฟไฟเนี่ยมันได้จาก Challenge หนึ่งนะครับผมโดยเราจำเป็นต้องใช้ประเภทของตัวละครใน Demon Slayer เนี่ยลงณปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะมีคนผ่านมาเยอะแล้วแหละนะครับสามารถหาวิดีโอดูได้ซึ่งผมก็ทำสอนไว้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละอันนั้นใช้งานกันยังไงนะครับอย่างแรกเลยนะครับผม cost orb นะครับผม cost orb คืออะไรนะครับเขาบอกว่าจะลดค่า cost นะครับผมหนึ่งร้อยนะครับสมมติว่าถ้าผมเอาตัวที่มีชื่อว่านี่ละกันมินาโตะนะครับพอเอามินาโตะขึ้นมาอย่างนี้มินาโตะผมมีอยู่ห้าร้อยใช่ไหมครับและถ้าผมเอา gem เนี่ยครับผมหรือว่าลูกแก้วเนี่ยใส่ให้กับมินาโตะนะครับเอฟเฟกของ off นะครับผมก็คือลดค่า cost base หนึ่งร้อยนะครับแต่การอัพขั้นต่อไปก็คือปกตินะครับแค่ตัว base เวลาเราลงไปเนี่ยจะลดหนึ่งร้อยนะครับปกติคือมันเท่าไหร่ปกติมันคือห้าร้อยตัวลูกแก้วนี้มันใช้ง่ายนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปเลยตัวต่อไปนะผมเป็น fire rage orb นะครับ Orb ที่เพิ่ม damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับ base unit ตัวนั้นๆนะครับอย่างเช่นอะไรใช่ไหมอย่างเช่นผมเอาตัวที่ผมคิดว่าตอนนี้ใส่คุ้มแล้วก็ลง story ได้อย่างง่ายดายนะครับก็คือกิลกาเมสนะครับผมกิลกาเมสนะครับผม damage base อยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดห้า นะครับถ้าสมมติผมเอา Orb ใส่ให้กับกิลกาเมสนะครับถ้าเกิดคุณดูตอนนี้ damage มันจะไม่เพิ่มนะครับถ้าเกิดผมเอาไปวางเนี่ยกิลกาเมสจะมี damage อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับเพราะว่าเอฟเฟกของ Orb ก็คือจะเพิ่ม damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ damage base ของ unit นั้นๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราใส่ตัวไหนคุ้มนะครับเดี๋ยวเราจะเอา Orb ออกไปก่อนนะครับแล้วเราจะมาดูกันว่าใส่ตัวไหนคุ้มนะครับเดี๋ยวเราจะเอา fire orb ใส่ไว้สล็อตหนึ่ง cost orb ใส่ไว้สล็อตสองนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับ fire orb นะครับก็คือ orb ที่จะเพิ่ม damage ใช่ไหมตัวนี้ผมเน้นผมคิดว่านะจะเอาไปใส่กับตัวที่ค่า cost น้อยๆนะครับผมแล้วก็ damage พอประมาณต้นๆอย่างนี้อย่างเช่นผมเอาไปใส่กับมินาโตะสองร้อยอันนี้ก็ใช้ได้นะครับอันนี้ก็ใช้ได้เช่นกันเอ่ออันนี้ไม่โอเคนะครับนี่อย่างอันนี้โอเคนะครับโจทาโร่นะครับโอเคเลยเพราะว่า damage มันจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับสามสิบสองก็คือดีมากส่วนอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ damage จะขึ้นเป็น สี่ ร้อยยี่สิบแปด อะไรประมาณนี้นะครับ เน้นเป็นตัวที่มีสถานะนะครับ แล้วก็ damage แรงๆไปเลยนะครับผม อย่างเช่นอีกสองตัวนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะคุ้มค่ามากเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวคีระนะครับ คีระคือให้ damage ที่เยอะมากแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราอัพเต็มเนี่ยแล้ว buff เนี่ยคีระ damage เยอะมากเลยนะครับ อันนี้คือดีมากๆ ตัวต่อไปนะครับผม ตัวต่อไปเป็นหุ่นนะครับผม หรือว่าคูรูสกิกุสกูเอออะไรนั่นแหละ เอาจริงๆนะผมอ่าผมยังจำชื่อมันไม่ได้เลย ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรา buff ไอหุ่นยนต์เนี่ย มันก็จะค่อนข้าง damage แรงมากๆตอนหนึ่งฮิตนะครับ เวลาเราใช้ฟันนะครับ อันนี้ก็ดีดีครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นว่าใส่ตัวไหนคุ้มอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เออผมมีอีก สอง ตัวที่แนะนำนะครับผมนั่นก็คือลอยมัสแตงนะครับหรือว่าทอยฮอนด้านั่นเองนะครับ เวลาเราวางไปเนี่ย damage เริ่มต้นมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ใช่ไหมพอมันดีดเนี่ยมันเผาด้วยซึ่งมันดีมากๆครับ และมีอีกอันหนึ่งนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปครับว่ากิลกาเมสเป็นตัวที่ลง story ได้ดีอยู่นะครับผมช่วงนี้ แต่ว่ามันจะลงได้ช่วงต้นๆนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอนี้ผมก็จะมาลง story ล่าสุดให้ทุกคนนั้นได้ดูนะครับ เป็น story อันสุดท้ายนะครับที่ผมผ่านมาเนี่ยครับกิลกาเมสก็ดีครับผมบอกเลยว่ากิลกาเมสดีสำหรับตัวต่อไปที่ผมไม่แนะนำให้ใส่นะครับก็คือเออร์วินนะครับ เนื่องจากว่าเออร์วินเนี่ยเมื่อ patch ช่วงที่มันมาแล้วก็คือ patch ถัดไปเลย อาจจะประมาณนั้นนะผมมาไม่ทันเออร์วินเนี่ยมัน buff เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับไม่ได้ buff เป็น หนึ่ง เท่า สอง เท่าอะไรอย่างงี้นะครับอันนี้ถ้าผมเข้าใจผิดก็ขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่าเออร์วินเนี่ยมันจะ buff เป็น stack ทั้งหมด สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะเท่าที่จำได้ก็คือประมาณนั้นมั้ง หรืออะไรยังไงก็ฝากแก้ไขไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับเออร์วินเนี่ยมัน buff ได้สูงสุดแค่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์แค่นั้นนะครับ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมถึงวางถึง สาม ตัวนะครับ แล้วตัวที่ สี่ คือเป็นตัวที่มากำหนด loop ของเออร์วินนะครับ พอเออร์วินใส่ buff เข้าไปเนี่ย damage มันก็จะเพิ่มมาอีก สามสิบห้า นะครับผมเป็น เจ็ดสิบ กว่า พอเออร์วิน buff นะครับผมก็คือพอประมาณสักตัวที่ สอง เกือบตัวที่ สามเนี่ยมันก็ max สองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันอาจจะยังไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะครับถ้าเราเอาเออร์วินไปถ้าเอา Orb ไปใส่กับเออร์วินนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ ส่วนตัวก็คือผมอ่าไม่ได้ใส่นะครับ ไม่ได้ใส่ไป แต่ว่าถ้าใส่ไปมันก็จะเล่นง่ายขึ้นตรงที่เวลาหนึ่ง loop เนี่ยมันจะ loop ได้ง่ายขึ้นนะครับ ตอนแรกผมก็ใช้นะครับ แต่ว่าอ่ามันจะมีอยู่คลิปหนึ่งนะครับ เป็นฝรั่งเขาลง เขาบอกว่าตัวไหนใส่คุ้มสุดอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจ แล้วก็ทำให้ผมมานั่งทำคอนเทนต์นี้เช่นกันนะครับ เขาบอกว่าเออร์วินเนี่ยก็ไม่ work นะ ถ้าเอาออกไปใส่เนี่ย อย่างที่ผมอธิบายไปครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้ ผมไม่อยากจะพูดยืดอะไรมากนะครับเอาเป็นว่าเออร์วินนั้นผมไม่แนะนำให้ใส่นะครับ ผมจะถอดเออร์วินออกไป โอเค เรามาต่อที่ cost orb นะครับผมก็คือลดราคา หนึ่งร้อย นะครับสำหรับ orb นี้มันเหมาะกับตัวที่ผลิตเงินมากๆเลยนะครับผมผลิตเงินมากๆเลย อย่างเช่นบูมานะครับผมคือบูมาเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเรามีเงินอยู่ที่เท่าไหร่ครับมีอยู่ที่ ห้าร้อย ใช่ไหมถ้าเกิดเราวางบูมาไปเนี่ยมันจะลดใช่ไหมครับผมหนึ่งร้อยนะครับบูมาก็จะใช้แค่สองร้อยในการวาง เราสามารถอัพบูมาขึ้นหนึ่งขั้นได้เลยอันนี้ก็คุ้มอยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีตัวหนึ่งก็คือเซลแมนใช่ไหมเอออย่างเช่นเซลแมนอย่างนี้สี่ดาวนะครับหรือว่าตัวผลิตเงินตัวที่สองอันนี้ก็ก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ อชอบตัวไหนก็ลองใช้ตัวนั้นนะครับส่วนตัวคือผมไปเน้นบูม่ามากกว่าเนื่องจากว่าบูม่านั้นให้เงินที่เร็วกว่านะครับอะไรประมาณนี้แต่ส่วนตัวคือผมใช้บูม่าใครใช้อะไรก็ลองคอมเมนต์แชร์กันนะครับว่าทำไมถึงชอบอะไรอย่างนี้นะครับจริงๆมันก็ใส่ได้กับทุกตัวนะแต่ส่วนตัวคือผมจะไปใช้กับตัวเงินนะครับตัวเงินหรือว่าตัวที่ผลิตเงินแต่ละ wave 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 มากกว่านะครับและสำหรับใครนะครับที่บอกเอ้ยพี่ผมยังไม่ได้เลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันสู้ๆกับทุกคนครับ ตอนนี้คุณไม่ได้แต่ในอนาคตคุณจะได้แน่นอนเดี๋ยวผมจะไปลง story นะครับผม story ล่าสุดเลยนะครับนั่นก็คือ Soul Eater ใช่ไหมอันนี้ไม่ยากนะครับไม่ยากเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าผมใช้ตัวอะไรบ้างครับตัวแรกเลยนะครับผมตัว อี เอ็กซ์ พี ครับถามว่าใช้ทำอะไรครับใส่ไปงั้นแหละตัวที่สองนะครับตัวที่สองจริงๆตัวแรกเนี่ยจะเอาอะไรไปก็ได้นะแต่ว่าผมไม่รู้จะเอาตัวอะไรไปนะครับทีมที่ผมใช้จริงๆอ่ะมันมีไม่กี่ตัวนะครับส่วนมากจะเป็นเน้นคุมะนะครับทุกคนอะไรประมาณนี้ตัวต่อไปนะครับเป็นหนวดดำนะครับหกดาวอันนี้เป็นทีมที่ผมเล่นนะครับสำหรับใครที่มีทีมที่ลงแบบง่ายๆห้าดาวแบบแค่ห้าดาวก็สามารถลงชนะได้แล้วก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับตัวต่อไปผมใช้กิลกาเมสนะครับหรือว่าเกตนะครับตัวต่อไปคือเออร์วินนะครับผมก็ใส่ไปแล้วส่วนสุดท้ายนั่นก็คือบูมานะครับ หรือว่าจะใช้เซลแมนก็ได้นะถ้าถามว่า orb นั้นผมใส่กับตัวอะไรนะครับ orb เงินผมใส่กับบูมานะครับ orb ไฟใส่กับกิลกาเมสครับ นี่คือทีมทั้งหมดนะครับผมที่ผมจะใช้ลง story ล่าสุดนะครับเรามาดูกันว่าผมลงกันยังไงนะซึ่งมันง่ายมากๆเลยนะครับ story อันนี้เป็น story ที่หนึ่งร้อยสองนะครับ ชื่อว่า Madness นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มลง story กันเลยนะครับสำหรับอัปเดตนี้นะครับโดยรวมๆแล้วผมชอบมากๆเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าตัวละครแต่ละตัวนั้น โอ พี มากๆนะครับไม่ว่าจะตัวหมีนะครับคุมะนี่หรือว่าจิระยะนะครับซึ่งมัน โอ พี แบบสุดๆหยุดไม่อยู่เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มวางกันนะครับว่าผมนั้นวางตรงไหนบ้างนะครับเริ่มต้นเลยนะครับผมเริ่มต้นเลยเราจะปรับเป็น normal mode นะครับเนื่องจากว่า Extreme mode เนี่ยผมเล่นไม่ได้แน่นอนเริ่มเกมมานะครับผมจะวางกิลกาเมสตรงนี้นะครับผมกิลกาเมสตรงนี้นะกิลกาเมสตรงนี้วางไปเลยพอลองกิลกาเมสตรงนี้นะครับพอมันวิ่งมาใช่ไหมมันจะโจมตีนะ ปุ๊บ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  orb ไฟเนี่ยพอผมใส่กับกิลกาเมสโดยปกติกิลกาเมส damage อยู่ที่เก้าสิบนะโดยรวมๆเก้าสิบตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าแล้วนะครับมัน damage มันจะคูณ base นะครับเข้าไปนะครับคูณสองเข้าไปก็จะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านั่นแหละซึ่งพอต้นเกมเนี่ยบอกเลยว่ากิลกาเมสเนี่ยดีมากๆเลยนะครับเนื่องจาก unit ที่ออกมาเนี่ยเห็นไหมทุกคนมันเลือดน้อยมากๆนะครับกิลกาเมสตีไม่กี่ไม่กี่ทีก็ตายแล้วนะ นี่พอตีไป ตีไปตีไปตีไป ตีไปหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะรอให้ได้เงินนะครับผมให้ได้เงินอีกห้าร้อยนะครับเราค่อยวางนะครับเราค่อยวางกิลกาเมสอีกหนึ่งตัวนะครับนี่เราจะก็จะได้เงินนะครับจาก unit ตัวนี้ ตี ปึ้งตายผมก็จะวางกิลกาเมสอีกหนึ่งตัวนะครับถ้าเราเล่นช่วงครึ่งแรกของ map ใหม่อันนี้นะครับก็ไม่จำเป็นต้องวางกิลกาเมสสองตัวก็ได้วางตัวเดียวก็ได้นะครับถ้ามีไฟนะครับผมถ้ามี orb ไฟนะครับถ้าไม่มีนะครับผมถ้าไม่มีก็วางกิลกาเมสได้ปกตินี่แหละนะแต่ว่าต้องวางสองตัวนะวางเพิ่มไปสองตัวนะครับสำหรับครึ่งแรกอะไรอย่างนี้มาเราก็ไม่ต้องสนใจครับช่วงนี้เราจะวางบูมานะครับเราจะอัพบูมาไปเลยนะครับผมหลังจากนี้ก็ฟาร์มเงินครับง่ายๆครับไม่มีอะไรเดี๋ยวเราจะมารอดูกันว่าสองกิลกาเมสเนี่ยมันจะไปได้กี่ wave นะครับเราจะ speed คลิปนะครับผม ช่วงที่ speed คลิปเนี่ยเราก็จะอัพบูมาไปด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ตัว power มันออกมาแล้วนะ สามตัวนะครับ ตอนนี้บูมาเราเป็นขั้นที่สามนะครับ หลังจากนี้เราจะวางคูมะไว้นะครับผม จริงๆ คือเราไม่ต้องรีบร้อนก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าตัวพวกนี้กว่ามันจะหลุดมาเนี่ยอีกสักพักเลยประมาณสักสอง wave ได้นะครับ จริงๆ เราสามารถรออัพบูมาเลยก็ได้นะครับ แต่ว่า เพื่อความชัวร์นะครับ เดี๋ยวเราจะวางหมีไว้ตรงนี้นะครับ ย้ำว่าหลังตรงนี้นะฮะ เราก็วางไป เราจะอัพให้ประมาณขั้นสี่ก็พอนะครับ เดี๋ยวกิลกาเมสช่วงประมาณสัก wave แปดเนี่ยเราก็ขายทิ้งได้แล้วนะครับ เราก็จะอัพไปอัพไป อัพไม่ได้ขั้นสี่นะครับสำหรับหมีก็จะหลุดแบบปกติครับ เนื่องจากว่าเลือดมันเยอะกว่า damage ของกิลกาเมสสองคนตีกันนะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้หลุดมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ให้ได้อีกหนึ่งขั้นนะครับ ให้โจมตีเป็น เอ โอ อี นะ นี่พอเรามีตังค์เราก็อัพเลยครับหลังจากนี้เราจะปล่อยหมีไปสักพักนะครับ เราจะมาอัพอัพให้ตันนะครับ ตรงนี้เราขายทิ้งได้เลยนะครับ กิลกาเมสเราจะไม่ใช้แล้วนะครับ เราใส่ orb ไฟให้กิลกาเมสเนี่ยช่วงต้นเกมเนี่ยแค่นี้พอนะครับ ชิวๆครับแลดูแบบว่าน่ากลัวใช่ไหม มันมาเยอะแบบนี้มันแลดูน่ากลัวนะ แต่ว่าไม่มีอะไรครับ หลังจากนี้เราทำบูม่านะครับ ให้ได้เยอะที่สุดนะครับผม พอถึง wave สิบสามเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องวางแล้วนะ นี่ก็ฟาร์มเงินครับ ฟาร์มเงินไงก็ได้ แลดูน่ากลัวนะ แต่ก็ไม่มีอะไรฮะ อัพไปครับ นี่มีเงินก็อัพไปเลยครับ มีเงินอัพไปเลย ไม่ต้องไปสนใจครับ เพราะว่าตอนนี้ damage คูมะมันอยู่ที่ เก้าพัน ใช่ไหม และคือเลือดมันอยู่ที่ หกพัน เนี่ย ลงตุ้มเดียวยังไงก็ตายนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสช่วงนี้ easy easy โอเค เดี๋ยวเราจะ wave สิบเอ็ดเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาวางหนวดดำดีกว่า เพื่อความชัวร์นะครับ เราจะ slow เขาให้เดินช้าๆ ตอนนี้ก็ ห้าพัน นะครับ ห้าพัน ยังไม่ เกิน damage ของคูมะเท่าไหร่ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับอันนี้เริ่มเกินแล้วนะ เริ่ม เก้าพัน ละ ผมน่าจะทำบูม่าได้แค่ สี่ ตัวนะ โอเค น่าจะได้ ห้า ตัว ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ทำหกตัวไปเลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยว wave ก็จะเด้งแล้วนะครับ อ่า wave จะเด้งแล้ว ปุ๊ก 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 โอเค wave เด้งครับ เราทำบูม่าแค่นี้แล้วกันนะครับ เนื่องจากว่ามัน wave สิบสาม แล้วนะครับ ทำบูม่าไปก็ไม่คุ้มนะ ทำบูม่าไปก็ไม่คุ้ม เราก็จะวางคูมะนะครับผม เป็นให้ได้แปดตัวนะ อัพแค่ขั้นสี่อย่างที่ผมบอกครับ เพราะว่าขั้นสี่นี่มันเป็นน่าจะ balance ที่สุดแล้วสำหรับผม ตรงเนี้ยพอหนวดดำมัน slow ใช่ไหมคูมะนะครับผมตัวแรกอย่างเงี้ยมันก็จะตีตรงช่วงนี้พอดีนะ เอ แอล อี ครอบเลยนะครับ เห็นป่ะ เอ แอล อี ครอบเลยมันมันดีมากๆนะครับ น่าจะมีประมาณนี้แหละนะ มันง่ายแล้ว หลังจากนี้ก็ง่ายแล้วครับ ก็แค่ อ๋อวางหมีนะครับ วางหมีแล้วก็อัพ อันนี้จะขึ้น wave สิบห้าแล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็วางหมีไป ก็ครบแปดตัวแล้วนะครับ ขายบูมาทิ้งครับ เราก็จะได้เงินมานะครับ ประมาณ สองหมื่น นะครับ อ่ะ แค่นี้น่าจะประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็จะมาวางเออร์วินนะครับ วางไป เออร์วิน เออร์วิน แล้วเงินที่เหลือทำอะไรนะครับ เงินที่เหลือนะครับ เราจะอัพช่วงหลังๆนะครับ ให้ตันนะ เพราะว่าตัวหลังๆจะได้ตีไกลนะครับ ตีไกลๆ นี่ก็ wave สิบห้าแล้วตัวออกมาเยอะมาก ช่วงนี้ยังไม่ buff นะครับ เดี๋ยวเราจะ buff ช่วงที่ตัวโคนตัวนี้นะครับ มาถึงตรงช่วงนี้นะครับ แล้วเราจะ buff ตอนนี้เราเอาเงินเนี่ยที่เราได้จากการฆ่าพวกนี้มานะครับ มาอัพให้ตัวหลังๆเนี่ยมันตันให้ได้มากที่สุดนะ ถ้าเกิดใครที่ฟาร์มเงินตรงนี้เก่งๆนะครับ ก็อาจจะตันเลยก็ได้นะครับ แต่ผมทำได้แค่นี้ ตัวที่หลุดมาไม่ต้องซีเรียสนะครับ ไม่ต้องซีเรียส ได้อยู่ ตัวโคนมายัง โอเค ตัวโคนเริ่มมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม buff แล้วนะครับ เราจะเริ่ม buff ยังได้อยู่นะครับ เฉยๆเฉยๆ นี่ตัวโคนก็ถึงตรงนี้แล้วนะฮะ แล้วก็น่าจะ loop buff ได้แล้ว โดยรวมๆวิธีการเล่นของ map ใหม่ของผมก็จะมีประมาณนี้นะ เนื่องจากว่าผมเนี่ยมาเล่น map ใหม่ช้าไปนะครับ ก็คือช่วงนั้นคือผมไปเล่น Blox Fruits นะครับ ไม่ได้เล่น All Star นะ ก็เลยไม่ได้ตามในเรื่องเท่าไหร่ แต่พอกลับมาเล่นแล้วมีตัวใหม่มันก็เลยดู easy เนาะ ประมาณนั้นแหละ ไม่ไม่ค่อยอะไรมาก พอ buff ได้ loop หนึ่งนะครับ ก็จะง่ายแล้วครับ นี่เห็นปะก็ง่ายแล้วล่ะ easy แค่นี้เราก็แค่ buff ครับ อย่าให้ buff หลุด ก็จะชนะแบบใสๆ มีเงินเหลือก็อัพอัพนะครับ อัพตัวหน้าไปก็ได้ เพราะว่าบอสเนี่ยมันก็เดินช้าอยู่แล้วเนาะ cooldown ของหมีเนี่ยเวลาโจมตีทีหนึ่งก็น่าจะน่าจะทันพอดีแหละ ก็อย่าให้ buff หลุดครับ อย่าให้ buff หลุด ก็ไม่น่าจะมีอะไรละ นี่พอหนวดดำตีปุ๊บ slow แล้วเราก็ไม่ต้องอะไรแล้วครับ ขายทิ้งได้เลย เอาเงินมาอัพ แต่ไม่ได้ แต่มันอัพไม่ได้แล้วไม่เป็นไร เราก็เอาตัว อี พี วางเลย <laughs> ตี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 ตาย บอสจะตายแล้วครับ ก็วิธีการลง map ใหม่ของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่คิดว่า Orb ไฟเหมาะกับตัวอะไร หรือมีอะไรแนะนำก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมสำหรับผมก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมากนะครับ ในวิดีโอนี้ก็แค่มาสอนวิธีการลงแนะนำ Orb แล้วก็ตัวไหนใส่ตัวไหนดีตัวนี้ไม่ดีตัวนู้นไม่ดีอะไรก็ว่าไปนะครับวิดีโอนี้ก็อาจจะมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ก็ต้องขออภัยด้วย แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้เจอกันในวิดีโอหน้าวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามรับชมอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะโอเคใครมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม เจอคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ